สบายด
สบายดี
สบายดี
สบายดีสบายดีตอนเช้า
โด
สบายดีตอนเช้า
ย สบายดีตอนเช้าวันจันทร์
จัน
โดยจื้อไว้เด้อ เอ้ยยังห้าวอยู่ <laughs> มื้อมื้อนี้เป็นมื้อวันจันทร์ จื้อไว้เด้อ
เอ้ย
วันจันทร์เข้าโรงเรียน
ทำโรงเรียนไม่พูดถึงว่าแล้วมึง
โดย โดย เฉพาะคลิปนี้นะทุกคนสาวนกจะมา หาพาเข้าห้องลูกๆแล้วก็เกียมเครื่องไปโรงเรียน เดี๋ยวสาวนกจะขออนุญาตพาลูกๆไปหาพาเขาก่อนเนาะ โอเคนะทุกคนเดี๋ยวเราไปรับชมบรรยากาศนำกันเนาะทุกคนเนาะ
มือแล้ว
ตัดมือแล้ว <laughs> ไปลูกไปหาพาเขาช่วยกันไป ไปไป
ขนมกินหมดแล้ว
น้องปุกกี้กินข้าวแล้วหนึ่ง
โดย
อ่ะน้องเต้ามาอยู่ทางนี้จังเห็น
ไม่อยากเห็น
เห็น มามาหาเอ้ยจอมพี่ลูก
มาไปเด้อ
ลูกลูกพอดีนั่งแต่เอาดีออดดีลูกก็นั่งนี่แล้วก็หาน้องเต้ามานั่งทางนี้ เอาเอา ญาติกันก็บ่ได้
จะไปเลย
นั่ง นั่งให้ก้อนแล้ว ลูกก็เอาไอ้เผานี่เอาไป เอาเป่าไปหันเขาก็เอาตรงข้างตัวเองก่อน บ้านเขากินอย่างมันก็จะล่นซะเขาเด้อ เออเออน้องจอมยิกมานี่นิดนึงนะ เห็นไหม อ่า นี่อ่ะมานี่อ่ะมาตั้งอย่างนั้น ลูกค้ากันล้างมือมาทุกคนแหละ
โดย
เด้อ
ยำข้าว
เอิ้นเอิ้น เอฟ ซี กินข้าวเลย
กินข้าวเด้อ
มามากินข้าวนำลูกเด้อ
ข้าวเด้อ กินข้าวน้ำลูกเด้อ
มามากินข้าวแซ่บ
กินข้าวแซ่บ
ๆเลย
ไอ้ดุก
โดย
พ่อพ่อเพื่อไปสวนผักไอ้ดุกบูบ้าชอบใส่กระปูกับอีกู
โอ้
เสือทับ
ได้ปูกับอีกุ้ง
เสือเสือเสือ
อ่า
เสือ หาคนไป ไอ้
เก่งแท้เด้อ
เสือ ไปนะ
พ่อพวกเขามากินข้าวเหรอ
ไปสวนผักกระปูดีมือจบใจ เจ็บไร
อืม กระปูนี้มือเลย ลูกๆพากันกินข้าวเด้อแม่นกสิไปเตรียมเครื่องไว้ให้เด้อ มื้อนี้บ่หนาวบ่หนาวหลายแล้วเรานุ่งเครื่องนักเรียนมื้อนี้นะ
ไอ้ต้องเอาเสร็จ เออไม่ได้เลือกแล้ว เราเราเขาเลย
ได้ได้นุ่งเสื้อขาวได้นุ่งทรงดำผู้หญิงก็ได้นุ่งชุด เสื้อขาวเสื้อสิ้นดินแหละ ได้นุ่งเป็นชุดมื้อนี้นะ
อยากกินเละ อยากไปเรือไปหาเรือเลย บ่ได้ไปเรือไปดิอยู่รถท่อดำชื่อ อีดาดา เอ้ยยายอีดาเอ้ย ยังกัดกินเขาอิ่มออดกัดกินเขาอิ่มเออเดี๋ยวเดี๋ยว เออเดี๋ยว ปี มักยังเปิด ปี ปีปี ปี
จิ้วจิ้ว เอา ตั้งใจกินลูกตั้งใจกินจังได๋เฮิรนที่เขาโรงเรียนป่าเลยนะ มื้อนี้เฮิรนรวมแถวก็
ไก่ ลูกพ่อแม่เขาเรียน เริ่มแล้ว เริ่มต้นเสาร์
เลย
ก็ เริ่มกลางนั่น ว่า ก็เริ่มพวกเขา ไม่ได้แรง
เออห้อยสีฟ้าน่ะมาอยู่นี่อีกแล้วเบิ่ง
อะไร แบตบุญ กินเขาแค่กัน อาโบสิบเบิ่งไปเลยซื้อ เอาเลยแล้วก็ ห้าโมงแล้วก็ซื้อ สิบโมงแล้วก็ เลยเลย เร็ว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 เต่า จับจับที่หินบักโบดีดีดี จับเอาเงินไปเสือดิตอนแรกกิน ไอ้นุช มือมาเทดุ
ฮะ
ไอ้นุช คือมือมาเทดุไอ้ดุยังบ่เอาออก ไอ้นุช
คือว่าไปลิ้นนำกันเด้
โอ้ยลูกลืม
เอามือ
เออ
เอาไอ้นุชมาเท
พอแด พอแด
โดย
เออไปเอาบักโบ้ในรถเลย เรารถไปแล้ว เอาโทรศัพท์ไปไหน เอาโทรศัพท์ไปไหน
โดยจำเป็นเนาะ
เขาอิ่มกันแล้วบ่
พ่อเป็นยังวะ
เนาะ เอออิ่มแล้วเนอะ อิ่มเก็บเป็นเจ้าไปเข้าเฮียนเนาะ
พ่อ
ด้วยลูก
ไอ้นั่ง
อืมบ่
อีพวกเกียมาโม
ตั้งเป็นอันนี้ตั้งเป็นอันนี้บ่เป็นหยังมันตั้ง ตั้งประหยัดแบตนะ
น่ะ
ไปเก็บเก็บนุ่มท้องเด้อคุณแม่นกเก็บเครื่องให้อยู่ละไปนำไป
เอาเท้าจะเฮ็ดสนาน
กินกินข้าวแล้วอย่าลืมล้างมือเด้อล้างมือนะโอ้ยนะจับบิ๊กจับปุ่มมันคาดไป
กินนั่นแหละเออ
เฮ้ย
ลูกนางลูก
โอ้แม่นแท้นอมามามา เดี๋ยวเอาลงมาเอา
อีเปิดบ่ลูก
โดย พ่อ
เลย
อีแม่ อี
อ่าอีแม่เราไป
อีแม่ได้ไปโรงเรียนแหละ
บ่แน่
แม่บอกไปหรอก
ฟังอันตอนช่วยแล้วก็ลูกอันอันพวกเรากันไปให้แม่เด้อ ให้แม่
แม่ แม่เดือดเงินกูสิบ่น
เออเออไปกินข้าวอีเงินกูสิบ่อนเด้อ
ไปนั่งเลยไปนั่ง
ให้แม่เด้อช่วย
เอาให้พ่อนำไปลูกไป
เงินอัน
เอาเอาให้พ่อนำไปเด้อไว้ในเสื้อคุณพ่อนำเด้อ
เอาไปไปลูก ไปเก็บลูกท้อง
ดาวปวดกันเพื่อน
อ่า อ่ะกินข้าวกินน้ำอิ่มกันเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเนาะ นี่ ไป
พ่อ
เก็บเครื่องเก็บเครื่องบัดนี้เนาะ
พ่อจะเอาไป
อืม มานุ่งเครื่องยาวก่อนบัดนี้
เอ็ดดอกเพาะเอือกกับเต้าเลย เขาเขาเขาเยอะเลย
อันนี้เป็นชุดของเรา
มีสุด มีสุดน้องมุกเหรอให้อันลูกสาวจอมเลยเด้อ
หนาว
หนาวโดยแป๊บเดียวลูก
อ่ะ มาจอมนุ่ง
บุกี้ปดาว คำสั่ง
มาน้องตั้ง
คำ เอาบอกไหม
มาซ้อมไปเลย น้องเต้าแก่ออกนี่เนาะ
อืม
มาลูก มา
ไอ้เรื่องไฟสามเสือคือ
เลยนั่งลง
อุ้ยเจ้าแมวน้อยนี่นะเมื่อคืนมันฮ้องกวนกันนะเมื่อคืนนี่นะ เนาะเมื่อคืนมันฮ้องกวนกันนะนี่นะ
บอกจับ เดี๋ยวนี้กระดุม
มา บัง
ฟ้าใจอยู่แต่ตอนนี้
เลย
แล้วก็ตัก นี่เป็นไรเลยใส่ใส่นี่แหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่าสักตัวนี้
แล้วก็ได้เลี้ยงรับเด็กอะ
อย่าลืมนะตอนช่วยเด้ออันไอเสื้อเด้อ เอาไปกินอัน เขาอยู่เฮือนอันคุณซีวอนเด้อ
ฮะฮะไอเสื้อหาไปนี่ ไอเสื้อที่ออนหาไป
ไปอะไปไปอะไปแล้วก็กลับไปกินเขาอยู่
อืม
โดยไอเสื้อไปส่งน้องเด้อ
เอี่ย เอี่ยยังยังบ่กินข้าวนำกันพุ่นเลย
จริงๆชอบหนุ่มเต้าอยู่ไป เรียนอยู่
น้องเต้าอยู่โรงเรียนน้องเต้าอยู่โรงเรียนแล้ว มีน้องมี ไอ้บุญยงแล้วก็มีอัน
กี่
นี่
น้องโจมกี้ก็จะไป เดี๋ยวน้องกี้ได้หากันไปกินข้าวนำย่าอยู่เฮือนครูศิวรเด้อ
ต้องมัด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 แอลมัด
เต้าก็ไป
บ่น้องเต้าบ่ได้ไปน้องเต้าอยู่นำแม่ครู
แอล มัดแอลอัน หาลูกอันลูกจอมนะ อ่ะลูกเดียว
ออดยืนอยู่นั่นนะไอ้เด้อ
จะมาเสีย
ออดยืนอยู่หันกระดอนไอ้เด้อ แต่ไอ้ยาไปน้ำไม่ด่วน
ให้มันเก่งๆเด้
บอกใกล้เลยบอก
อกอไก่กอไข่ได้หมดละเนาะ
เออ
บ่ไกล
ล่าล่าที่ออดยืนน่ะที่ออดยืนอยู่หันกระดอนไอ้เด้อ
Mama.
เดี๋ยวนี้หนึ่ง
อ่าลูก
ไอ้ช้างไปเอาไปเลย ตักโป๊
เบิ่งแม่นกเอาอัน
บอกไอ้ที่ปักปี
ส่งให้น้องเต้าอยู่
เอกระป๋อง
เอ๊ะนะบอกข้าวลำกล่องบ่ข้าวลำกล่องมันเนาะ
โอ้ อันนี้ไปครูบอกให้ปะปี
อืมเป็นงาม
แล้วยัน มันเสีย
นี่เด้โอ
น้อ้งไอ้น้องยังก็ได้
ยหลายเอ้ย ปีกายเนี่ยพากันอยู่ปูอยู่ป่า ปีนี้มาเข้าห้องเรียนแล
หยดคือมือเบอร์ บ้อกป้าเอ้ย
วโอ้ย เป็นยังไง
ไอ้นก
โดย
โอ้ดีแท้บัดนั้น
แม่บุกี้อยู่เมียแม่บุกี้จะเอาน้องกิน บุกี้จะเอาน้องกินหาน้องเต้ากินน้ำ
โดย
โดยเก่ง
น้อง น้องปุกกี้กับน้องเต้านั้นได้อยู่โรงเรียนแล้วมีแต่สามคนได้ไปหา
จอม
ๆเฮ้ยลูกยายแท้จริงแอลนี่แอลแอลน้อยเนาะ
แม่ย่า
ว่าอันนี้อันนี้บ่บ่จอนบ่จอนแล้วเนาะ
ไม่จะเอง
Mama.
บ่ลูกลูกจอมเดี๋ยวใช่ละเมื่อกี้มัดแล้วบ่ โอเคมัดแล้วงามแล้ว
ปากกระเป๋ ถ้าเขาเป๊ะ
<laughs> ผมเริ่มยาวแล้วเด้เนาะ
น้องเต้าปุ๊บแล้วยัง
เบิ่งเพิ่มได้กดกาเบิ่งเพิ่ม ได้เมื่อละบ่
ได้แล้ว
ไอ้น้ำจะเล่นมึง
ยังแต่ลูกเต้า
โทรฮัท
เด้ได้มันได้อย่าจิกเด้อลูกเด้อตั้งใจเรียนเด้อ
บอกมึงเลยไอ้น้ำจะเล่นมึงนาที
น่ะเออเด้อมานี่บอกสิมันให้เอ้ยพวกพี่นี่น่ะเนาะบ่มัดเด้อลูก
บอก พ่อ ก็มี แล้วซอก็มีแล้ว
โดย
ซอก็มีแล้ว
นี่
เบิ้งอันนี้ปึ้
มักมันเป็นเอลคิวผู้บ่าวเห็นจึงชอบ
งจอ เออปุ๊บจอ กอไก่เต็มเลย กอไก่กอไก่กอไก่
นั่น อืมงามแหล่ลูกสาวงามแหล่เนาะ
กอไก่กอไก่จอจอ
เอออันนี้เป็นกะละวัดลูกกะละวัดงามเด้อกอไก่มันงามเด้อ
จอเต็มเลย จอมใจเต็ม
เออ
โอ้จอมใจเยสละ
เบิ่ง โอ้ขอไก่ขอไข่ขอควายจำใจเขียนสระอะสระอาสระอีสระอีเก่งใช่
ปุญยง
เออปุญยงเนี่ย
ยงปึ้ง
บ่ บ่เป็นของลูก
ที่จริงแล้วปึ้มตัวนี้ค่อยเอาให้น้องจอมแต่ว่าเขามาลงกันแล้วนะ
ป้า
แล้วนี่นี่มันเหรอ
เอ็ดก
ยัง
เอ็ดกเต้าก็เลยเอา เอาปุ่มเขายกจอมไป
อันนี้ อันนี้มันเครื่องเครื่องเปลี่ยนของน้องเต้าบ่
เครื่องเต้า
อ๋อ
เครื่องค่อยออกเครื่องให้อาจารย์
อ๋อใช่เป็นอาจารย์อันนี้
เครื่องบ้าเอา
นี่
คณิตศาสตร์
เครื่องกับเสื้อ
เพราะว่าตอน
ยังเข้าเด้อนี่น้องเอาเข้า
มีเกมมัน
เออ
มาก่อนเด้อ
ก็ไม่
ยังยังยังเข้ายังของกินเพราะว่าตอนช่วยเนาะตอนช่วยน้องเต้าจะได้กินข้าวแล้วก็นอนอยู่อนุบาลแล้วก็อาจจะเปลี่ยนเครื่องใหม่
ยกปุ้มจะได้นอนละ
นี่เป็นเครื่อง มีเครื่องแล้วลูกได้มีเครื่องเด้อ
ไอ้ดำอย่าลืมเอาหาลูกหาเต้าอย่า
ได้เลย
บอกเต้าเดี๋ยวเต้าฝากกินหาลูกไว้กันตอนบ่มียักกิน
อืม
โอ้ ไปเอาหาลูกน่ะไปยา
อ้าว ไอ้นี่เด้ไอ้ดีออสเด้ เออข้องนำ อ่าบัดนี้ก็จะเอาขนมเนาะบัดนี้เนาะเอา
โดย
เอาขนมมาโอ้เก่งๆงามๆลูกไว้บ่เอาขนมมากันเลยน้องๆน้องๆเอาก่อนเลยเนาะ
สลัว สลัว อัวสลัว เต้าเก็บไก่เต็ม
นี่
แล้วคนด้วย
มา
นี่ ฟังตอนแรกเราเริ่มเรียนมาบ่ต้องเล่นน้ำประปาเด้อ
เออบ่ต้องโคตรเด้อลูกเด้ออ้วยเด้อมาลูกมานั่งนั่งจะเอาขนมตัวใดมานี่เป็นขนมที่แม่อรุณศรีมันฝากมาให้พี่น้องเอ้ยนี่เนาะมาลูกนั่ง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 อ่ะอีพ่อจีเอาเลือกเอาเอาเอาตัวไหน
อาตุ
ตัวนี้ป่ะ
พอ
หรือว่าเอาตัวไหน
พอลูกเอา ดี
อ่า
ตักเอาปิโป้
บ้างบ้างจะไปนั่งไปนั่งเอาเอานั้นเลยนี่ไปนั่งเรียนแล้วเราเอากระเปใส่ตักไว้ตักมันไป
พอ พออีเอาปิโป้
โดยโดยอ่ะเอาเอาพี่พกเอามาไปนั่งแล้วให้เอาเอา เอาเอาทุ่มให้ตัวนี้ลูกสั้นนี่อ่าสั้นนี้ของพ่อของมันเด้อที่เด้อมาเอาเรียนกันเรียนกันไอดีออสอ่า อ่า ได้ อันนี้ถือว่าขอบคุณขอบคุณนำทางแม่อรุณศรีเนาะที่ได้ส่งอ่า
ขอบคุณ
อ่าขนมมาเนาะนี่ยังไล่อยู่พี่น้องเนาะนี่ขนมกล่องนี่ก็ถือว่าบริแก่เถื่อเอาเอาขนมทงย่างก่อนเนาะ
โอ้ย
ปีโป้ผู้ใดจะเอาได้บ้าง
ลาลา
อันอันนี้ลูกเสียว บ่เป็นย่าได้อีพ่อสิลูกเสียว
ลูก
อ่า
กับเพื่อน
เอาเด้อ นะถ้าถ้าไอเดียออดมันนึงก่อนเนาะ
เราเรากับไอดีออดและ
อย่าผสมกันบอกอันนี้เอาคนละอันเนาะ
พี่พ่อ
ขนมได้
เออจีได้อันนมให้ได้
เออนมได้เออเออ มาแก้มเบิ่งอันเบิ่งลูกไข่แม่นี่น่ะไข่เด้อในลูกกับไข่ห้องนึง อ่าไข่ห้องนึงนี่ นี่ไข่บ่พนันพนันจะให้เอาไอดีออดบ่แล้วเนาะ
ถ้าเอาดีออ
ถ้าไอดีออดบ่นึงก่อน เพราะเราผสมกันหลายอย่าง เนาะนี่ หลายอย่างเอาอย่างละน้อย
อันนี้แม่นหงเต้าเต้าเด้อ
อันนี้ อันนี้ของกรรมการบ่เนี่ย
นี่หงเต้าให้ ลูกไปกินโรงเรียนเด้อ
โอ้ยดีอกดีใจเนาะทางแม่อรุณซี่เพิ่นได้อ่าส่ง อ่าเป็น ขนมเป็นของกินให้พี่น้องเลยเนาะ อ่า อ่าแก้มแล้วบ่
ทำอะไร
บ่ได้เด้อ
เด็กนี่บอกมากด้วย
อ่าเริ่มเริ่มพูดได้ก่อน
เอาก่อนเอา เอา เอา
น้องเต้าแล้วก็มานี่ไปเป็นแถวไป
เนาะเอาเด้อเอาเอา เอาจากอันเอาเอาสามอย่างเนาะ
เจ้าของช่วยได้
เออ บ่เป็นกินหมดเด้อกินแต่ละน้อยเด้อ เออ โดย
กินไม่เหลือทุกคนไอ้นั่นก็เลยก็เลยกระโดดแต่ว่า
ผู้ละห่อผู้ละห่อจะเอาให้ไล่นะ
ลูกค้าไปหอมไอ้นั่น ลูกกินไปหอมไหม
อีปูมันอันนี้
นี่สามอย่างเนาะซี่กับนม
ตีกับนม
อ้าวขอบใจแด้ อ้าวนี่กินประหยัดเด้ออ้าว
อ่า
อ่าเฮ็ดไว้อันไว้
หมวกแต่เลย
เบิ้งไอ้เสื้อพอไปเด้อฮะเอาไอ้เสื้อก่อน
น้ำน้ำ
ฮะ
เอ้า
อืม
มันขึ้นเหรอ
อ่าขอบใจ ไปไปก่อนเฝ้าก่อนแม่แม่เพื่อนนั่นเฝ้าไปนะแม่เนาะอ่าน้องเต้าได้แล้วเนาะลูกเต้าได้แล้วเนาะ
ไอ้เจ้าแม่ขนม
นี่
จะได้เอาให้
ไป
ปุกกี้เอาให้เออเบิ่งเงินปั่นขนม
อ่าเด้อ
น้องปุกกี้เอาให้เลย
เอา โอ
ลูกลูก
้ เอาจอบใจก่อนเนาะ
อะ
ลูกพอได้เข้าใจเลย
เลยนี่
ไปที่มาได้จ้า
โอ้ได้แล้ว สี่อย่างเนาะมีขนมสองปีโป้หนึ่งแล้วก็นมหนึ่งอ่าน้องปุกกี้
ขอบใจเด้
เลยอ่าอายงมาดินะ
อ
จังซี่เนาะพี่น้องแต่ละมือเขาก็ต้องได้เฮ็ดแบบนี้อ้าวลูกบุญยง
ทักใจเลย
เลยอ่าอันนี้ขนมเติมอ่าใส่ใส่ช่องไว้มาไอดีออสโอ้ยดีออสในซาก็เลยบ่ทันหมู่ติตีสดตีเสื้อบ่ทันหมู่เลยนั่นนี่นะอ่า
เดี๋ยวให้มือแล้วไป
นี่ก็ปู ไอดีออด
เป็น ไอเอาดีออสเนาะ
เอา
เอาเอา
เอาดีออส
เอาดีออดไอดีออดเป็นโดด
นี่พี่น้องเนาะมีสี่อย่างมีนมมีขนม
ไอดีออดเป็นไอ
มีปีโป้แล้วก็อ่ามีลีโอเนาะนี่อ่าไอเดีย
ได้บ
ยาม่
เอา
อืม
กระเปน้อง
กระเป้น้องเด้ไปเอากระเป้ก่อนเออว่องไวเด้อโอ้ยเจ้าภาพนี่ซาซาบ่ได้เรื่องเลยนั่นอ่า
เอากระเป ยัง
อ้าว
อ๋อเลย
ยังข้อมูลแต่ละ
เอาเลย
ใจเลย
เลยอ้าวอุ้ยเฮียเลยอ่าโอเคอันนี้เอาไว้มื้ออื่นช่วงมื้อนี้หมดแล้วได้ขนมแจกแจกอันขับขับสวยเนาะเพราะว่าขับโดยเอาของผู้ใด
น้องสง
ขับเสาขับสวยขับแรงเด้อเออบ่แม่นขับเสาขับสวยขับแรงมากินอีกคือเก่าพี่น้องเนาะ
ทำอะไร
เอา
อ่าอาจากซั่นเนาะพิเศษก็ขอขอบคุณใจทาง
มาแรงไปหานะ
อาเมอรุณศรีเด้อที่ฝากอ่า
มือช่วย ลูกเลิกตอนช่วยแล้วก็ไปหาย่ากินข้าวกับ
ขนมอ่าแก๊สนี้มาเนาะแม่เนาะขอบใจหลายๆแม่ขอให้แม่อยู่ดีมีแรงเด้อแม่เด้อ
มาโรงเรียน
ขอไข่
ด้วย
ไปไหนไป
เออได้ได้ไข่ได้ของกินหลายอันโน่
อืม อีพ่อไปอุ่นรถมันก่อนอย่าพาไปให้เด้ออีพ่ออุ่นรถก่อน
ได้ละ
นี่นี่นี่ก่อน
เอาก่อนก่อนไปสบายดีแม่นกก่อนเราจังไปโรงเรียน
โอ้
สบายดีแม่นกลูกไปโรงเรียนก่อนเด้อสนี้
สบาย
โอเคอีแม่เพาะ
อ่ะ
ดีสบายดี
อีแม่ฟังกันเลยก่อน
เด้อ
สบายดีแม่น้อง
โดยสบายดี
ยังไปกินฟังไทย
ไอยงเด้
สบายดีแม่ลูก
โอ้ มากินนกก่อนนึง
ไปก่อนโรงเรียนเลย
เอา
โดย
ลมลมลูกยืนนี่ท่าเด้อ
ยังเก่งๆเด้อ
ลมลูกยืนท่าเด้อไปอุ่นรถมันก่อน
นี่
เอ๊ะสองกูลูก
พอดีเขาเขาอุ่นรถก่อนลูกจากไหนกันไปอ่ะมานั่งกันแม่นกก่อน
แม่ลูกแฟน
นั่งนั่งนั่ง
แฟนส่งลูก
มันรุด <laughs> บ่มาโอ้ยนั่งไปนั่งหา
เฮ้ไข่ไข่ไข่
กินข้าวหลายๆแม่ให้แอวเต็มให้อัน
เฮ้
แอวเต็มของซุ้มเลยน้องเต้าดีใจได้กินไข่มีมีไข่เป็ดมีซีนฝอยเนาะ
น้องแป้นอันไปอุ่นมาหนึ่งเออ
กินข้าวเนาะ
ไปกินข้าวแม่
อยากกินสุดลูกแต่ว่าจงพอมาไปกินนั่นเออกินเลยนี่บ่
เป็นหยัง
เออ
ซาอยากกิน
ก็ได้มีไข่ไอ้ต้มไข่เดี๋ยวเอามาให้
เอออ่ะอ่ะออกเลยเด้อ
เอามาให้พ่อ
อ่า
พักจะมีไอ้บรรลุไปโรงเรียนแล้วลูกก็มานี่ออกยิ้ว
เอาซับไป
ນີ້ໃສ່ຊຸດງາມໆ ປີກາຍນີ້ແບກພາຕົວນີ້ໄດ້
น้องเต้าแบกผาปักใหญ่ได้ไกลทาง ปีนี้เป็นคนไม่แล้วเราคาบแล้วเนาะ
ปีกายนี่บ่นุ่งเสื้อผมยาวแบ้
กลายเป็นสีดำปีนี้เป็นสีขาวแล้ว แต่น้องเต้าเนี่ยยังบ่มึนจมูกจะคือบ่แบบแต่ว่ามึนดำนะ
ตั้งเป็นตั้งเป็นคนดำนะ
อิ่มละ
ไอ้เด็กไป
ดำมีเสน่ห์
เต้าอยู่
ตอนสวยอาบน้ำกันลูกอาบน้ำก็มีเครื่องอยู่กับเปนี่แล้วเด้อ มีอาบน้ำแล้วเด้อ พี่ออสจะแกะเสื้อแล้ว ตั้งใจเรียนให้เก่งๆเด้อ
บ่แป้งพอเสื้อซื่อ
โดย
บ๊ายบาย
ไปแล้วอ่ะสบายดีก่อนไปบ้าอย่าน้องเต้า
สบายดี สบายดีบ๊ายบายบ๊ายบาย
โดยบ๊ายบายตั้งใจเรียนเด้อลูกเด้อ
มานี่ก็แป้งนะ อืม เสื้อลงปีนสมมุติ ปดทงลงลูกลูกนี่เสื้อลงปีน
โอ้บ่ได้เรื่องเจ้านี่
บ่ได้เบิ่งนำ
นี่น้องก็เลยเบิ่งเห็นบอกอันนี้เสียกออกมานอกกันแล้วข้างนอก ไอ้ก็ไอ้ยงละ ฮะ เอากันใต้เอา
เออนะ จับกระดุมมันจุดเลย
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอ๊ะเฮ็ดหยังก็หอมแก้มกัน เลย แม่ฮักกันเด้อ ฮักเอากัน ไปโรงเรียนก็ไปพร้อมกัน
บ๊ายบาย
เลิกโรงเรียนแล้วก็มาพร้อมกันหาเอากันเด้อ
ไอ้นกยัง
โดย
ยังปะเรือกับเต่าเลย
โดย บัดนี้ค่อยย่างมาพร้อมกัน
ยังบ่หาหนอง
ก็เฮือนลูกฮอดน้ำยังบ่แล้วแท้ลูก นี่ โดย โดย เปลี่ยนแล้ว
บีบี
เพิ่นว่า
เลย
โดย
บีบ่ได้
เพิ่นว่าเฮือนเปลี่ยนกระแจใหม่
อันนี้บีบ่ได้
โดย
ซึ่งมัน
ก็ต้องไม่เป็นเรื่อง เอาพ่อลูกไปส่งพี่น้องกันเด้อ
เอ้า ทุกคนสบายดีแล้วก็ไปโรงเรียน
สบาย
สบายดีแม่นกลูกลูกไปโรงเรียนก่อนเด้อ
ไป
โดยสบายดีเรียนเก่งๆเด้อ โดย
บ๊ายบาย
โดยอ้าวขึ้นรถได้เลย <laughs> นี่ไอ้แก่แล้ว โดย อ้าวโอเคเนาะทุกคนเดี๋ยว สาวนกก็ เอ้ยไข่ตัวให้น้องเต้า โดย โดยเอาป้าไว้ลูก เดี๋ยวสาวนกก็จะขออนุญาตปิดคลิปกันกันเพียงเท่านี้กันเนาะทุกคนเนาะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปเฉพาะคลิปนี้พวกเราขอกล่าวคำว่า สบายดี บ๊ายบาย